สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิปนี้มันก็จะต่อเนื่องกับคลิปก่อนหน้านี้ คือคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย มันเป็นคลิปที่เราส่องเอฟเฟกต์การ์ดใหม่กันใช่ปะ แล้วในคลิปนั้นน่ะ เราได้มีการพูดถึงการ์ด support เซตใหม่ของเผ่า Psychic กันไป ที่มันมีตัว Esper Girl เวอร์ชันใหม่ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเลเวล6ตัวเลเวล3พวกนี้ที่เป็นการ์ดใหม่ แล้วก็ตัว spell 2ใบนี้ที่ติดชื่อ Teleport เหมือนกับไอตัว Emergency Teleport เนี่ย แล้วก็ Synchro Level 5ตัวนี้ Synchro Level 9 แล้วก็ Level 8 พวกนี้ แล้วก็ Fusion Level 11 ตัวนี้ ในคลิปนั้นเราพูดถึงพวกนี้กันไป แล้วผมพูดไปว่ามันดูเป็นการ์ด support ที่แบบ มันดูโอเคมากเลยสำหรับเผ่า Psychic อะเนาะ แล้วด้วยความที่ผมเล่น deck Punk ที่มันเป็น deck Psychic อยู่แล้วด้วย ก็เลยอยากที่จะเอาการ์ดใหม่พวกเนี้ยมาลองกับพังว่าเล่นด้วยกันแล้วมันออกมาสภาพไหนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวเราไปดูgameplay replay กันก่อน แล้วตอนท้ายคลิปเนี่ย เราค่อยมาพูดถึงเรื่อง ratio กันว่าแบบทำไมผมเล่น ratio ประมาณนี้ทำไมถึงใช้การ์ดใบนั้นใบนี้ อะไรแบบเนี้ยเนาะ ปะก็ ในคลิปนี้จะมี 8 เกมครับ เดี๋ยวเริ่มที่เกมแรกก่อน เกมแรกเนาะ เจอกับ Red Eye Primite ครับ เขาก็ Normal Ether Beryl มาผมก็ฟูวะไป แปะไอตัว Lordy Load เนาะ มันจะ search Drill Beam ผมก็อันนี้โอระไป แล้วก็ special Red Eye ครับ ได้จั่วหนึ่งจากฟูวะ เอาอันนี้สวมแล้วก็ผ่าน turn เนาะ แล้วก็เปิดไอ้ Metal Mob อันนี้ โดดตัว Red Eye อันนี้มา ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น Omni Negate คือ negate ทุกอย่างได้หนึ่งที โอเค อันนั้นก็ search เนาะ normal ตัวไอ้วากอนจะ search field ก็โดน negate แล้วก็ chain อันนี้ไป chain Parallel Teleport ครับ หลังจากนี้หลังจากที่ผมใช้การ์ดแบบเนี้ยมันจะโดนล็อกว่าจะ special ได้แค่เผ่า Psychic และ ก็โดด Esper Girl เวอร์ชันใหม่มาครับ แล้วก็ กด Take Esper Girl ในการที่จะ banish การ์ดหนึ่งใบจากมือ แล้วก็special Psychic Monster หนึ่งตัวออกมาจากใน deck ได้ครับ แล้วก็นั่นแหละโดนล็อกว่า special ได้แค่ Psychic ส่วนไอ้ตัว Primite Raw อันเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรครับ จ่าย 2,000 ประกาศ Red Eye แล้วมันก็จะไม่ตายจาก battle แค่นั้น ไอ้ตัวนี้ก็ search Teleport Fusion ออกมา แล้วก็ขึ้น Synchro ตัวเลเวล5แล้วก็ทำการขึ้นพังครับ ชุบกลับมาแล้วก็ทำพังเพื่อ search เซลมิน แล้วก็ไอทำตัว negate อย่าง Jam Fever มา Jam Fever ถอดไส้จั่วหนึ่งแล้วก็ในหลุมมี Synchro 2ตัวแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยครับไอ Teleport Fusion มันก็จะให้เราได้โดดตัวไออันนี้ได้ Fusion Level 11 เนี่ยเนาะ แล้วก็ตัวนี้จ่าย 2,000 แล้วก็ล้างบอร์ดเขาแล้วก็โขก ตบ 3,400 2,800เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับไอตัวเนี้ยมันเป็นการ์ดที่ ค่อนข้างที่จะดีเวลาที่เราได้เริ่มหลัง คือมันล้างบอร์ดแบบเมื่อกี้ได้เนาะตอนเริ่มก่อนก็โอเคครับคือถ้าเกิดว่าเจอ deck ฝั่งตรงข้ามที่แบบมีพวกเวทต่อเนื่องมี การ์ด Pendulum อะไรค้างบอร์ดแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการล้างบอร์ดได้อะไรได้ แล้วก็ ตัวต่อมา เกมต่อมา อันนี้เจอกับ เคนายไรเซอล <laughs> อยู่ด้วยกันได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เคนายไรเซอลเนี่ย จำได้ว่าไรเซอลมันล็อกว่าspecial ได้แค่ Exceed rank 4ใช่ปะ ก็ negate ตัวอิซุนะไปแล้วเขาก็หมอบหนึ่งแล้วก็ผ่านเนาะ turn ผม special คาชายูนิคอน แล้วก็เจอเวเลอร์ครับ จากนั้นกดเทคตัวไอ้ฟ็อกซี่จูนเนาะแล้วแบบ เจอโทษทีอูระเจออูระมัน negate ก็อีเทลี่แล้วก็พังเซอร์มิน คือ อ๋อโดน Droplet คือ deck เนี่ย <coughs> มันจะเน้นโฟกัส game plan ของ Punk มากกว่า game plan ของการ์ดใหม่ของ Psychic เพราะว่า ยังไงฝั่งพังอ่ะมันก็ดูแรงกว่า แล้วมันไม่ได้มีการล็อกด้วยว่าแบบห้าม special มอนเผ่าอื่นนอกจาก Psychic อะไรแบบเนี้ยเนาะ เลยเป็น deck ที่แบบ อยากเล่น ฝั่งพังมากกว่า แล้วก็ค่อยมาเล่นไอ้ตัวPsychic การ์ดใหม่เป็น game plan สำรองอะไรแบบเนี้ยเนาะโอเค อันนี้เจอเคียนายกาซิออเกม2ครับ ก็ special ไอ้ตัวนี้มา เอ้ย normal ตัวนี้มา แล้วก็ผ่าน turn ดูมันจะทำอะไรไม่ได้เนาะคือตัวเคียนายเนี่ยมันเป็น deck ที่แบบไอ้ว่าไงดี มันจะ go crazy ได้ก็ต่อเมื่อไอ้ฝั่งตรงข้ามปา hand trap อะไรใส่แบบเนี้ย แล้วผมก็ไม่ปาเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ เขาเลยไม่ได้ go crazy <laughs> โอเค อิซุนะก็ได้ special เนาะ แล้วก็ถมตัวไอ้ Double Zero ลูปัสลงหลุมไปครับลูปัสก็ special แล้วก็ทำการ Exceed ขึ้นตัว Double Zero How แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นการโชว์ข้อเสียของ K9 นะ ว่า มันแพ้ talent หนักขนาดไหน เนี่ยครับ เนี่ย คือมีคนมาถามผมอะว่าแบบ ในคลิปรีวิวการ์ด K9 อะเนาะว่าแบบ การที่มันได้ special Exceed ใน turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็ดูโอเคไม่ใช่เหรอมันก็ดูคล้ายๆ Tearlament อะไรแบบนี้ แต่ เอาจริงๆอะ ผมมองว่ามันไม่ได้ดีระดับ Tearlament อะไรแบบนั้น คืออย่างมากก็เสก negate ที่เป็นตัว rank 5ตัวนั้นในธีมมันออกมาได้เนาะแต่ว่านั่นแหละ พอเจอการ์ดแบบ talent อะไรแบบเนี้ย take control มา มันก็ดูไม่ได้น่ากลัวเลยอะครับมันแพ้ talent หนักมากๆอะเออ โอเค ตัวนี้เนาะก็ discard แล้วก็ special Psychic Girl มา Psychic Girl ก็ banish Imperm แล้ว special ตัววากอนครับ วากอนก็เอาไว้ search field เวลาที่เรากด text จ่าย life ของมอน Psychic เนี่ย เราก็จะได้จั่วเนาะ โอเค ก็จ่าย1,000แล้วก็ special ตัวนั้น แล้วก็ชุบกลับมาครับ ชุบกลับมาแล้วก็ขึ้นตัวไอ้ Jam Dragon Dive Jam Dragon Dive ก็ search หนึ่งใบ search เซียมินครับ แล้วก็ได้จั่วหนึ่งได้ banish Punk หนึ่งตัวแล้ว special เซียมินเนาะ จ่าย600แล้วเขาก็กดยอมไปครับ คืออันนี้ก็ lethal ได้ไม่ยากแล้วอะเนาะเกม4เกมต่อมา เจอกับฮอรัสชิรานุยก็เปิดด้วยตัวนี้จ่าย2,000แล้วก็search อีเทลี่มาไอตัวนี้ search ได้ทั้งParallel Teleport แล้วก็ Emergency Teleport แล้วก็ไออะไรนะ Fusion Teleport Search ได้ทั้ง3ใบเลย พวกการ์ดติดชื่อ Teleport เนี่ย เป็นการ์ดที่เก่งมากๆ มันดูเป็นการ์ดเสริมที่ดีที่สุดแหละสำหรับไอdeck Psychic อะเนาะไอตัวเลเวล3เมื่อกี้ ดีกว่า Esper Girl เวอร์ชันใหม่อีก โอเค ก็จั่วได้ Parallel Teleport เนาะแล้วก็ขึ้นไอตัวนี้ Jam Fever ครับแล้วก็จั่วอีกแล้วก็โอ้จั่วได้ตัว Teleport Fusion ด้วยเดี๋ยวก็จะให้ดูความเก่งของ Teleport Fusion ตอนเริ่มก่อนนะเนาะแล้วก็ขึ้นตัวนี้มา บอร์ดผมมีอะไรบ้างก็จะมีไอ IP ที่ขึ้น SP ต่อได้ อันนี้negate มอน อันนี้ก็สามารถ Quick Effect Target มอน Face Up ของฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว เออไม่สิ มันเขียนว่า Face Up Monster on the field ฝั่งไหนก็ได้ แล้ว Banish ไอตัวนั้นทิ้ง แล้วเราได้ heal ตาม Original ATK ของตัวนั้น ครับ ก็ยิงได้หนึ่งใบอะนะ แล้วก็ชุบจากนอกเกมได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ Quick Effect เลือกได้ว่าจะล้างแผงหน้าหรือแผงหลัง แลกกับการที่จ่าย 1,500 life point แล้วทุกครั้งที่ฝั่งตรงข้ามเขา activate card เนี่ย เราจะได้ life point เพิ่มขึ้น 300 ด้วย เออแล้วก็อันนี้ Teleport Fusion ก็เอาไว้ขึ้นไอตัวไออันเนี้ยเนาะ Axon Kicker เวอร์ชัน Absolute ตัวเนี้ยครับ แล้วก็อันนี้ Negate Mon แล้วก็มีเนี่ยเนาะอัวระแล้วก็ทุกครั้งที่จ่าย life point ก็จะมีไออันเนี้ย Jam Extreme Session อะคอยจั่วการ์ดให้เราได้ 2 ครั้งต่อ turn ก็ฮอรัสมาผมก็อุระไป แล้วก็ได้บวก 300 เนาะแปะใบนั้นได้บวกอีก 300 สเปรย์สเปรย์ผมก็จ่าย 1,500 แล้วก็ทำลาย face up monster บนบอร์ดเขาทุกตัวแล้วได้จั่วหนึ่ง อันนั้นก็เซตแล้วก็ SP ต่อเนาะ ประมาณนี้ ถ้ามันได้ตั้งอ่ะมันก็โหดอยู่ครับไอตัวบอร์ดของ deck เนี่ย แต่นั่นแหละ มันก็มีข้อเสียทั่วๆไปของ deck เริ่มก่อนอยู่เนาะว่า พอได้เริ่มหลังปั๊บมันก็จะแย่ โอเค เจอ negate ไอเซลมินครับ แล้วก็ขึ้น IP เนาะอันนี้ก็เจอ Imperm ขัดอีก แย่อยู่ อีกฝั่งก็เป็นเพียวรี่ เพียวรี่ยัมมี่เนาะ <laughs> เพียวรี่ยัมมี่ แม่งอยู่ด้วยกันได้ด้วย ก็ search อันนี้มา My Friend Purely ผมก็ขึ้น SP แล้วเอาออกเลย ไม่อยากให้เขา search นะ จากนั้นก็ขึ้น Link Kuriboh แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้บอกว่าลงมาชี้แล้วก็ ทำให้ตัวที่มันชี้อ่ะเสีย stat พลังโจมตี 1,000 ครับ ผมก็จับเอาออกเลย แล้วก็เซตแล้วก็ผ่านครับ เดี๋ยวผมขอย้อนดูเกมเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง ไอ้เกมเนี่ย เอาจริงๆผมเล่นผิดนะ คือหลังจากโดน Imperm ตรงเซลเมนไปแล้วผมอีเทลี่เนี่ยเนาะ ผมโดดเป็นตัวนี้มาใช่ปะ เอาจริงๆไม่ควรทำแบบนี้ ผมไม่ควรโดดไอ้ตัวนี้มา ผมควรจะโดดเป็น วากอนหรือว่าโดดเป็นชาราคุไซมากกว่า ชาราคุไซก็ให้ฟิวชั่นเนาะ ส่วนวากอนให้ search field ถ้าเกิดว่าผมโดดไอ้ชาราคุไซมา แล้วสั่งฟิวชั่น แล้วโดน Imperm รอบ2ไอ้ตรงจากจุดนั้นอ่ะ ผมก็ยังสามารถที่จะลิงก์ขึ้น IP ได้ ลิงก์ขึ้น IP ได้ แล้วก็กด Text Rising Scale ที่อยู่บนมือ Banish ตัวเซรามิน แล้วก็สเปรย์ตัวมัน แล้วก็สเปรย์ วากอนจาก deck แล้วให้วากอนมัน search field แล้วเราก็เอาตัวไอ้ Rising Scale กับวากอน synchro ขึ้นเป็นตัวจูระ The Curse Thunder Deity ได้อะไรแบบเนี้ยเนาะ บอร์ดจบมันจะดูน่ากลัวกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดว่า ผมเล่นถูกอะนะ นั่นแหละก็ถือว่าน่าเสียดายมาก ทีนี้บางคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่า เอ๊ะ แล้วไม่อีเทลี่เอาไอ้ตัวPsychic Girl ออกมาเหรอ คือไอ้ตัวเนี้ย Psychic Girl เนี่ย มันล็อกเผ่า Psychic ครับ แล้วตัวไอ้ Rising Scale เนี่ย ที่ผมอยากที่จะสเปรย์เนี่ย มันดันเป็นSea Serpent อะเนาะ มันเลย นั่นแหละ ผมเลยไม่อยากโดดไอ้ อันนี้ <laughs> ไม่อยากโดด Psychic Girl มันจะไปขัด Rising Scale บนมือ โอเค เกมต่อมา อันนี้เจอกับ Pendulum อันนี้เล่นกัน 3 เกมเลยกับไอ้ตัว deck Pendulum เนี่ย <laughs> คือ ตั้งห้อง Best of Three เอาไว้อะนะ ฝั่งเขาก็ search field เนาะ Search field แล้วก็แปะ Sky Iris แล้วก็ใบนี้จะยิงอันนี้ทิ้ง ผมก็อัวระไป เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้ยิงทิ้งมันก็จะได้ search อะเนาะ แล้วแม่งก็ผ่าน turn เลย ดูมือเขา brick มาก ผมก็แปะ field แล้วก็ normal ไอตัวนี้ เนี่ยไอตัวเนี้ยเก่งมาก เก่งจริงๆอะคือมันเป็น one card combo ของ deck ให้ได้เลยอะ เออ normal ตัวนี้ได้ full Punk combo <laughs> มันดีมากจริงๆ special ตัวชาราคุไซมาเนาะแล้วก็ ขึ้นตัว Rising Carp แล้วก็ มาดามสไปเดอร์กับเดียโนต search trap ขึ้นตัวแจมดากอนไดฟ์ครับ แล้วก็เดี๋ยวทำ ตัว Exceed Punk มา แล้วก็ ทำ Punisher แล้วก็โขกเลย ตุ่ม8,500ไอ เวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันที่ผสมกับการ์ดใหม่อ่ะมันจ่าย life point เยอะมาก มันเลยทำให้ตัวไอ้ Psychic End Punisher มันปั๊ม stat ได้แบบ ใหญ่มากๆอ่ะ <laughs> ครับ โอเคเกมที่ 7 เนาะเกมที่ 7 ก็ มาต่อกันกับ deck Pendulum คนนี้ที่มันดูเป็น Pendulum ที่แบบดูแปลกๆกันเนาะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้Odd-Eyes Wizard Dragon อยู่ด้วย โอเค ก็เหมือนตาที่แล้วครับอัวร่าใส่ไอตัว Sky Iris แล้วเขาก็ต้องผ่าน แต่ว่าฝั่งผมก็ ถือว่าค่อนข้าง brick ครับ ก็เลยต้อง SP แล้วหมอบอันนี้แล้วก็ผ่าน มันมือแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้อะครับ เขาก็ Pendulum Summon เนาะ Sky Iris ก็จะยิงแล้วก็ search ผมก็เอาอันนี้ออกก่อน ไม่ให้เขาเอาไป synchro นะ อันนี้ก็ special deck แล้ว special มาแล้วมันจะถมหลุมด้วยเนาะ ก็อันนี้ไป negate ไปแล้วก็ปาฟูวะเขาก็ต้องหยุด แต่ว่าเข้า turn ผม ผมก็ดันจั่วได้แต่แม็กซีไม่ได้ starter <laughs> ก็เลย ทำอะไรมากไม่ได้ครับ เป็นตาที่มือ brick อะ เออ โอเค ในตอนช่วงหลัง damage step เนาะหลังจากที่ตัวนี้โดนระเบิดไปมันก็จะมี สเปรย์มาจากนั่นจากนี่ แล้วผมก็ respond ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง damage step นะ เออ คือถ้าปาแม็กซีได้ผมปาไปแล้ว แต่แม่งนั่นแหละปาไม่ได้ ขึ้น chain ไม่ได้ แล้วเขาก็ขึ้น Vortex มาเนาะจังหวะนี้คือผมแพ้แล้ว กับไอ้ตาเนี่ย ครับ มี Ritual Summon ด้วยโอเค โขกโขก3,000 2,500นั่นแหละ ครับ โอเค ทีนี้เกม8เกม8ก็เป็นเกมที่ผมได้ full combo full แบบ full จริงๆเลย มีคาชายูนิคอร์นด้วย ก็ search คาชาเบิร์ดมา ยูนิคอร์นเราสามารถที่จะ โดดมันออกมาจาก deck ได้ด้วย Parallel Teleport นะครับ Parallel Teleport เนี่ยมันบอกว่า สังเวย Psychic หนึ่งตัวแล้วก็ special Psychic Monster Level 7หรือว่าต่ำกว่าออกมาจากใน deck ได้เนาะ แล้วก็เสีย life point ตามส่วนต่างระหว่างเลเวลของตัวที่เราโดดมากับตัวที่เราสังเวยไปอะไรแบบนั้น แต่ ถ้าเกิดว่าขึ้นมือมาก่อนแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น โอเคขึ้นตัว Exceed ของ P.U.N.K ได้แล้วก็ขึ้น อีเทลลี่เอาตัว Esper Girl ตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้จ่าย 2,000 search ตัว Teleport Fusion ครับ เอาไว้ล้างบอร์ดฝั่งตรงข้าม แล้วก็ขึ้นตัวอันนี้ที่เป็น <coughs> ล้างบอร์ดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็หมอบ 2 แล้วก็ผ่าน มีอะไรบ้างก็มีล้างบอร์ด มีล้างบอร์ด มีสอย extra มีขึ้น SP มี ยิงมอนหนึ่งตัว แล้วก็ heal ด้วย แล้วก็อันนี้Target Face Up Monster ที่ฝั่งตรงข้าม control แล้วก็ พลังโจมตีตัวนั้นลดลงครึ่งหนึ่งสำหรับไอตัวดำไอมาดามสไปเดอร์เนี่ยเนาะแล้วก็มีตัวนี้ negate มอนครับแล้วก็มี หัวละ อันนี้ก็ negate มอนโอเค แล้วก็มีเตะหลุมด้วยจากคาชาเบิร์ดแล้วก็มีจั่ว2จากฟิลอีก ก็ negate ตัวนั้นไป แล้วก็ Astrograph สเปเนาะ แล้วก็ heal ตัวเองเรื่อยๆ <coughs> ยูนิคอร์นก็เตะอิเล็กโทรไมต์ไป อันนั้นจะ search ก็อุระแต่เจอคอบายก็ช่างมัน ทีนี้ ตัวนั้นก็จะ search เนาะ search แล้วก็แปะ แล้วก็ ขึ้นตัวฟิวชั่นตัวนั้นครับแล้วก็ burst เตะ3แล้วก็ อันนี้ จ่าย 1,500 ทำลายตัว Face Up ทุกตัวบนบอร์ดเขาแล้วจั่วหนึ่งด้วยแล้วก็ไอ้ Teleport Fusion เนาะ ขึ้นตัว Absolute Axon Kicker แล้วก็ล้างอีก2ใบที่เหลือ แล้วไอ้ตัวอันเนี้ยไอ้ตัว Psychic Blaster Mark II เนี่ย เราสามารถกดเทคมันแล้วเอาตัวนี้กลับมาจากนอกเกมได้ด้วย ครับคือรีไซเคิลได้ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ก็ อันเนี้ยเนาะ damage มันพอแล้วก็ battle แล้วก็ปิดเกมไปเลยประมาณนั้นครับ gameplay ก็ประมาณนี้ สำหรับ 8 เกมทั้งหมดนั้น ตัว ratio ของ deck นี้เนี่ย ผมก็เลือกที่จะใส่ไอ้ตัว Hatchet Psychic Minister แค่ใบเดียวเพราะว่ามันดูเป็นแค่ extender ธรรมดาที่ ไม่ได้จำเป็นมากอะเนาะแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์บอร์ดให้เราได้นิดหน่อย อะไรแบบนั้นแต่ว่าใบอื่นมันสำคัญกว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นใบเปิดที่โอเคที่ดีมากๆแล้วก็อันนี้ก็เป็น game plan สำรองเนาะเวลาที่แบบ ฝั่ง Punk มันโดนนั่นเนี่ยมันโดนขัดโดนอะไรแบบนั้น แต่ว่าไอ้ตัว Esper Girl เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ตอนที่ผมจัด deck ครั้งแรกอะผมแอบลังเลอยู่ว่าเอเราจะใส่ 3 หรือว่าจะใส่ 1 หรือว่าจะใส่ 2 ดี คือมันเป็นการ์ดที่กินnormal summon ด้วยเนาะคือมันสามารถ e t e l y โดดมาได้ มันสามารถที่จะใช้ตัวนี้โดดจากมือได้ก็จริง แต่ว่า ไอ้ ว่าไงดี บางทีมันก็ไม่ได้เป็นมือแบบที่เราต้องการอะเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแบบ ยังลังเลอยู่ว่าควรจะเล่น 3 หรือว่า 2 หรือว่า 1 คือ เอาจริงๆอะเราอยาก normal เซียมินมากกว่า หรือว่าอยาก normal ไอ้ตัวนี้มากกว่า <laughs> ครับคือมันดีกว่า <laughs> เซียมินกับไอ้ตัวเนี้ย normal แล้วมันได้ผลดีกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือไอ้ตัวนี้มันนอกจากจะล็อกเราจากไอ้เผ่าอื่น นอกจาก Psychic แล้วเนี่ย มันยังต้อง banish การ์ดจากมือเราออกไปด้วย คือเสียหาย 2 อย่างเพื่อ ให้ได้special deck จากตัวนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าบางทีมันก็ไม่คุ้มอะ <laughs> ในความรู้สึกผมนะ ก็เลยยังลังเลอยู่ว่า เอต่อไปเอาไงดี ลดเหลือหนึ่งดีไหมแบบนั้นเนาะส่วนตัว อันนี้ก็เอาไว้เอามาโดดตัวเนี่ยครับMy Pro c r e d u ไอตัวเลเวล6เนี่ยเนาะเราสามารถที่จะ discard มันแล้วก็โดดตัวไออันนี้ได้ แล้วก็โดดตัวไออันนี้ได้ หรือว่าโดด Psychic ตัวอื่นได้ด้วยแบบนั้นครับ โดดเซียมิน โดดตัววากอนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีก็เลย อัด3ใบไปเลยครับ แล้วก็ตัว spell เนาะ ไอ้ Parallel Teleport เนี่ย มันเป็นการ์ดที่แบบ ว่าไงดี คล้ายๆกับไอ้ตัว ไอ้ Esper Girl เวอร์ชันใหม่เนี่ยเนาะที่แบบ บางทีผมรู้สึกว่า มันจำเป็นขนาดนั้นไหมอะไรแบบเนี้ยเนาะคือมันช่วยให้เราหลบตัว e t e l y ได้ก็จริง แต่ว่า restriction ที่เราเอ้ยไม่ใช่ หลบไอ้ตัว imperm ได้ก็จริง แต่ว่าไอ้ตัว restriction ที่เราโดนหลังจากนั้นน่ะที่แบบ มันห้ามว่าเราจะไม่สามารถ special มอนเผ่าอื่น นอกจาก Psychic ได้เนี่ย มันบางทีก็ทำให้เราแอบลำบากอะเนาะ ขึ้นตัวลิงก์พวกนี้ไม่ได้ ขึ้นตัว Amazing Dragon ไม่ได้ นู่นนี่นั่นครับก็เลย แอบรู้สึกว่า เออ บางทีมันก็ บางทีมันก็แบบอยากเอาออกครับอยากเอาออกให้เหลือ2เหลือ1อะไรก็ว่าไป แต่ด้วยความที่มันพาเราหลบ Imperm ได้นี่แหละ มันเลยแบบ สามก็ไม่ได้แย่ประมาณนั้นเนาะกับไอ้ตัว Parallel Teleport แบบนี้ ครับ ก็ยังลังเลอยู่ เหมือนกับไอ้ตัว Esper Girl ตัวนี้แหละว่าจะเอาไงดี ส่วนตัว Teleport Fusion เนี่ย อันนี้นานๆจะได้ search ทีครับ ว่ากันตามตรงเลย คือเราสามารถ search จากไอตัว My p o k i d u d ได้เนี่ยเนาะเราสามารถ search e t e l y ได้ search ตัว Parallel Teleport ได้ search ตัวอันนี้ได้ แล้วมันเป็นการที่แบบผม search น้อยสุดเลย ไอตัว Teleport Fusion เนี่ย ส่วนมากเวลาผม normal ตัว level 3 ตัวเนี่ย ผมจะ search ตัวไอ Emergency Teleport มากกว่า ก็เลยแบบรู้สึกว่าเล่นแค่ใบเดียวก็พอ ไอตัว Teleport Fusion เนี่ยเนาะ แล้วก็ ไอตัว Silent Psychic Magician ตัวนี้ผมก็ว่าจะ ลดมันเหลือ 1 อยู่เหมือนกัน คือด้วยความที่เรา ผสม Punk เนี่ยเนาะเราอยากไป game plan Punk มากกว่า มันได้อะไรมากกว่า ก็เลยแบบ รู้สึกว่า ใส่หนึ่งก็น่าจะพอมั้งไอตัว Silent Psychic Magician เนี่ย แล้วก็ ตัวต่อมาอันไหนวะไอ Psychic Blaster Mark II เนาะอันนี้ก็ดูดีมากครับ แต่ว่า ใช้ใบเดียว ใส่แค่ใบเดียวก็พอ คือว่าไงดี มันเป็นเลเวล9อะเนาะมันเป็นเลเวล9ที่ Punk มัน ขึ้นได้ค่อนข้างยากครับ คือเราต้องใช้วิธีปรับดาวจากไอ้ของใหม่ Psychic เนี่ยเนาะหรือว่าโดดไอ้ตัวนี้บวกกับพังเพื่อขึ้นเป็นไอ้ตัวนี้ มันแอบยากอยู่เวลาจะขึ้นไอ้ตัวเนี้ยก็เลย อ่ะใส่แค่ใบเดียวพอ ถึงแม้มันจะเป็นการ์ดที่เก่งก็ตามอ่ะนะ ส่วน ไอ้ใน side deck เนาะดอลนี่ไม่ต้องไปพูดถึง อันนี้เป็น side deck ที่ใส่ปกติอยู่แล้ว ส่วนไอ้สี่ใบเนี่ย มันเป็น option ที่ ผมลังเลอยู่ว่า เออ เอา อะไรยังไงกับพวกมันดี คือการ์ดใหม่ใบเนี่ยไอ้ Thor Cross Archfiend เนี่ย มันช่วยเราปิดเกมได้ มันชุบPsychic Monster จากนอกเกมให้เราได้ แต่ว่ามัน ว่าไงดี มันเป็นเลเวล8ครับ มันเป็นเลเวล8แล้วด้วยความที่เราเล่นกับพังเนี่ย ไอ้เลเวล8ที่มันสำคัญกว่าอย่าง ไอ้ตัว Jam Dragon Drive เนี่ย เราก็ต้องขึ้นมันก่อนนะเนาะยังไงก็ต้องขึ้น Jam Dragon Drive ก่อน เลยแบบไม่ค่อยมีจังหวะให้เราขึ้นตัว Thor Cross Archfiend ตัวนี้เท่าไหร่ ครับ ผมเลย ลังเลอยู่ว่าเอาออกไปเลยดีไหม ถึงแม้มันจะชุบให้เราได้ สามารถที่จะ สอย tower ให้เราได้ด้วย แต่ว่านั่นแหละมันดูแบบ ดูไม่จำเป็นอะเนาะ แล้วเรามี Psychic End Punisher ที่พังสามารถที่จะขึ้นได้ง่ายๆอยู่แล้วด้วย ก็เลยแบบ น่าจะควรเอาออกแล้วก็ใส่ เล่น Psychic End Punisher ไปเหมือนเดิมน่าจะดีกว่าแบบนั้นนะครับ ส่วน Lambda Psy-Frame Lord Lambda ไอตัวเนี้ย ตอนแรกผมก็ว่าจะใส่ แต่ว่าพอได้ลองใส่มันพร้อมกับไอ้แพ็กเกจ ไซเฟรมเกียร์แกมมาไซเฟรมเกียร์เดลต้าแล้วก็ตัวมอนเหลืองไซเฟรมตัวนั้นเนาะ พอเล่นไปแล้วแม่ง brick <laughs> ผมเลยแบบรู้สึกว่า เอาออกดีกว่าไหม <laughs> ไม่อยากเล่นไซเฟรมอ่ะเออไม่อยากเล่นพวกไซเฟรมเลยมันนั่นแหละมัน brick อะเนาะ ไอตัวมอนเหลืองตัวนั้นแม่งชอบขึ้นอะก็เลย เออก็เลยเอาออกดีกว่าประมาณนั้นครับส่วน Gravity Controller เนาะอันนี้ก็เป็น option ที่ผมกำลังคิดอยู่ว่าใส่ดีไหมคือในตอนที่เราโดนล็อก Psychic จาก ไอ Esper Girl ตัวนี้กับไอตัว Parallel Teleport ตัวนี้กับไอตัว Synchro ตัวเนี้ยสามใบเนี่ยล็อก Psychic อะเนาะ แล้วแบบเวลาทำบอร์ดจบเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้น IP ขึ้น SP อะไรพวกนี้ได้ใช่ปะ อเมริกาก็ขึ้นไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ กำลังคิดอยู่ว่า เวลาที่เราโดนล็อก Psychic เราก็ อาจจะใช้ตัวนี้แทนก็ได้อะไรแบบนั้นเนาะ ครับ <laughs> นั่นแหละ ไม่งงกันใช่ปะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกกับไอ้ตัว deck เนี่ยนะ ก็หวังว่าจะไม่งงกัน แล้วก็ตัวไอ้คาชาเนาะก็ ใน format OCG คาชายูนิคอร์นมันโดน limit เหลือ1ใบ ก็เลยเล่นมันแค่ใบเดียวนั่นแหละ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวคาชาเบิร์ดไป ส่วน field ก็ ตอนแรกว่าจะใส่อยู่ แต่ว่านั่นแหละ เอาที่ไปใส่ hand trap ดีกว่า <laughs> ครับ คือมันมีวิธีเอาตัวยูนิคอร์นออกมาอยู่แล้วอะด้วยตัว Parallel Teleport ตัวเนี้ยเนาะ ก็เลยแบบ field ไม่ต้องใส่ก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นครับ ที่เหลือก็เป็น hand trap ที่ มีที่มากแค่ไหนก็ยัดไปให้เต็มที่อะครับ นิบิกุ3ฟูวะ3โกส อุระแม็กซีอิมเพิร์มอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ratio ของ P.U.N.K ก็ยังเหมือนเดิม เดียโนต1ที่เหลือ 3 3 3 3ไอพวกวากอนมาดามสไปเดอร์ชากาคุไซก็ไอเนี้ยเนาะอย่างละ1ครับ แล้วก็ฟิลก็ใส่เหมือนเดิมการ์ดเทพ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับสำหรับตัวคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ